สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับเดินตามกองไทยนิยมชมอร่อยที่ร้านมะลิซอยรามคำแหง 24 ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆร้านไปดูกันเต็มๆได้ที่ YouTube Search Group Official ไทยนิยมชมอร่อย EP 5 นะคะ อันนี้ทีมกล้องของเราก็พร้อมแล้วค่ะที่จะเปิดรายการค่ะ ทางพิธีกรของเราก็มาแล้วนะคะ มีพี่อ้ามกับพี่ตือนะคะ ซึ่งวันนี้พี่ตือก็มาพร้อมกับเสื้อชุดไทยที่เข้ากับธีมไทยนิยมสุดๆไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆร้านก็คือ ร้านมีความน่ารัก homey cozy มากๆ มุมถ่ายรูปก็น่ารักน่ารักเต็มไปหมดนะคะ พิธีกรของเราก็เปิดรายการกันตรงนี้ค่ะ พี่นกกับบิวก็ช่วยกันเตรียมข้อมูลว่ามีอะไรเกี่ยวกับร้านนี้ที่พิธีกรควรจะทราบบ้างนะคะนี่ก็พี่นัทกับทีมกล้องของเราพี่นัทก็เป็นโปรดิวเซอร์รายการ ตอนนี้ก็มาช่วยจัดช้อนส้อมนะคะ อันนี้ก็คุณปลายเจ้าของร้าน ซึ่งคุณปลายก็น่ารักมากๆ มาพูดคุยกับพิธีกรของเราว่า ร้านมีความเป็นมายังไง อาหารแนะนำมีอะไรบ้าง ซึ่งเท่าที่เห็นก็คือน่าทานทุกอย่าง อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆร้านนะคะ ก็คือมีมุมน่ารักน่ารักกระจุกกระจิกของตกแต่งต่างๆ มากมาย ซึ่งให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านจริงๆ ก็เหมาะกับการพาครอบครัวมาทานเป็นบรรยากาศชิลๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูของร้าน ซึ่งร้านก็มีเมนูมากมายหลายอย่าง ก็ราคาไม่แพงด้วยก็ไปลองชิมกันได้นะคะ อันนี้ก็จะเริ่มถ่ายทำกันแล้วค่ะ พิธีกรของเราก็แนะนำอาหารต่างๆ พูดคุยร่วมกับเจ้าของร้าน อันนี้อาหารก็มาเต็มโต๊ะแล้วก็น่าทานทุกๆอย่างเลย ไก่ทอดก็น่าทานมากน้ำสมุนไพรก็ทางร้านทำเองด้วยเช่นกันนะคะ ทุกอย่างบนโต๊ะก็คือดูดีสุดๆ ต้องพลาดไม่ได้ต้องลองไปทานกันนะคะทุกคน อันนี้พิธีกรของเราก็ลองทานกันบ้างค่ะ ซึ่งทุกอย่างก็คืออร่อยมากๆ ที่นี่ผัดไทยเขาเด็ดไม่เหมือนใครปีกไก่ก็สูตรพิเศษจริงๆ ชั้น 2 ของร้านก็จะมีมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักไปถ่ายกันได้นะคะ ก็จบไปแล้วกับเดินตามกองไทยนิยมชมอร่อยที่ร้านมะลิราม 24 นะคะ ก็คราวหน้าเราจะพาไปที่ไหนอย่าลืมติดตามนะ